เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX TUSCANY 150 นะครับผมปี 2023 นะฮะ รถเดิมๆเลยนะฮะ จากโรงงานสีสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะฮะ เป็นสีเขียวมิ้นท์นะฮะ สวยๆเลยนะครับ รถสภาพใหม่มากๆเลยนะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะ 150 ซีซีนะฮะ ท่อเดิมนะครับ ชุดสีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้า LED นะฮะ สวยๆเลยนะคันนี้ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะ คันนี้ขับขี่ดีนะฮะ ขับขี่สนุกเลยนะ เอาไปขับกลับเติมน้ำมันอย่างเดียวเลยนะครับ คันนี้นะ ระบบไฟติดครบนะครับ สวยๆเลย รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ พวกรอยขีดข่วนอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือสวยมากๆเลยนะฮะ และที่สำคัญนะครับ ไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นเองนะ เครื่องข้างเดิมนะครับ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะครับ ระบบไฟติดครบ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ 3,300 โลเท่านั้นเองนะครับผมน้อยมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลย เสียงท่อนุ่มๆเลยนะฮะ บิดติดมือสุดๆไปเลยนะคันนี้ คันนี้นะฮะ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ 40,900 บาทเท่านั้นเองนะฮะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย